อร่อยไหมกระบองเพชรเมื่อกี้นะ
อร่อยมากเลย
แนะนำไหมแนะนำ
น้ำพริกอ่ะโคตรอร่อย กระบองเพชรไม่แนะนำ
มึงเป็นอะไรมามึงอยู่โฟคิงใช่ไหม
เดี๋ยวนี้
กูไม่
กูปอก
อุ้ยล่วง
ไม่ได้แดกแพทกิน
เอาลูกมาเดี๋ยวปอกให้
ยันหาก็ได้ไม่เป็นไร
ลูกมะม่วงแบบลูกโคตรใหญ่อะครับดูครับใหญ่เท่าฝ่ามือเลย
อีลุลุงลูกแปง
อือโคตรกรอบ ดูดิ
ยิงเสื้อเข็ด
โอ้ยเหี้ยเอาเสื้อกูเช็ดโอ้โห โอ้ยเหี้ยดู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 
ไม่เป็นไร
มา
มามากินได้
มาเดี๋ยวปอกให้ กลางลงเลย
อ่ะบอกยังไงเนี่ย
ชิมชิม
มันเป็นไงมักอธิบายเลย
อือหือ
ไม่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  นี่กระบองเพชรกระบองเพชร
ดูครับ อือหือโคตรอร่อยอ่ะ
กระกระบองเพชรส้มแขว
ดูครับ
ไม่กินคาต้นหรอ
เอ้ยไปกินขาต้นแม่งเลย
เออเดี๋ยวกูอันนั้น
ดูดูดู โคตรกรอบ
อืม อืมอืม
นะครับแต่
ไอ้เหี้ย นี่กูจะกินตรงนี้
เนี่ยมาหมดเลยนี่คือวิธีการกินมะม่วงโดย การขโมยมะม่วงที่ กินบนโอ่งดิ เห็นไหมเห็นไหม นี่คือการกินมะม่วง การกินมะม่วงการขโมยมะม่วงที่ไม่ให้โดนตำรวจจับ มากูเข้าไม่ได้มัก เจ้าของบ้าน นี่กินยังไง
อืม
เอาไปดิสดไหมสดๆจากต้น กูขอยางบาดปาก
สุดจะก้นละ
ไอ้เชี่ยมันขาดแล้วมันก็ยังเอาไปตีกับต้น โคตรเท่เลยอาม
อืม อืมไป
ความสุขชีวิตมา
แม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ควายลูกเท่าส้นตีนเลยนี่ก็ยังแดก นี่ครับวิธีการ
โอ้ยไม่เด็กแม่งเข้าไป
ดูดู ดู อ่ะดูดู เหี้ยออกมาแล้ว
เป็นอะไรเนี่ยมาจิ้มก่อน เนี่ย
แกม่วงลูกเท่าไหร่
ฮะ
ม่วงลูกเท่าไหร่
ลูกละล้าน
กูไม่จ่ายเลย
เนี่ยขายที่เนี่ยลูกละล้าน
ผมซื้อนะผมมีตังค์
เออ แล้วกูก็ไม่ได้กินสักทีกาขอด้วย
อืม
ขอหนึ่งขอหนึ่ง นี่นักรีวิวเลย นี่ครับที่ที่การกินมะม่วงมะม่วงฟรีนะครับ หลังจากกินกระบองเพชรไปรสชาติเยี่ยมมาก
ไม่ขาดจากต้นแล้ว
อืมโคตรกรอบ <laughs> กรอบจัด อือหือเสียง เป็นไงเป็นไง
อร่อยครับแต่มั่ง ได้ได้แต่รสชาติเปลือก เผ็ด
งัว
โอ้โหเพื่อน เออจริง อันนี้ไม่ได้โกหกมาได้กระบองเพชรอันนี้เลย
แต่มันกรอบเหมือน เหมือนที่อะไรวะ อืม
มันอร่อยจริง
มาขอหน่อย
เนี่ยอุ้ย
มา
เฮ้ยเฮ้ยไปหลังทำนั่นไปไอ้กาย มะม่วง เอ เอส เอ็ม อาร์ ไปง่ายดี
ได้ได้ได้เนี่ยอันเนี้ย คว้างทิ้งไปเลย
ไม่เห็นไอ้คนเวลาเขากินแบบเยอะๆไหมเขากินได้ไงวะ
กินอะไร
กินกระบองเพชรอะ
ไม่รู้แม่ง กระบองเพชรปลอมแน่นอนเลย ขนาดของจริงยังกินไม่ได้เลยพวกเราอะ ดูครับ โคตรแรกไอ้โคตรแซ่บ อืม รีวิวมะม่วง
ไปตกดีแล้วไม่เป็นไรห้ามเกินสามวิ
อะไรตกดีทำเกินสามวิ
เออถ้าเกินสามวิคิดจะเกาะ
อ๋อ
ยี่ขี่ปะ
อุ้ย ไป
ไปไหน
พอ
สู้ไปกัน
ไม่สู้ โคตรเผ็ดเลย
ไปคลิปไปคลิป
ไป ฝากกดติดตามด้วยเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์ ไป
กดแชร์ด้วย
กดเลยนะ
กดแชร์
กูหายใจนะ